เดี๋ยว10 กว่าตัวพอแล้ว
ก็วันนี้จะเป็นทริป ตกหมึกครึ่งคืนนะครับ เรามาดูกันว่าไตติงจะพาเราไปไหน โอเคเดี๋ยวผมพาดูเรือก่อน นี่ครับ ที่นั่งกว้างๆนะ เรือ M&M ทัวร์ครับ สองฝั่งเลย ก็มีบันไดขึ้นชั้นด้านบน ฮึบฮึบ นี่ก็จะเป็นที่นอนของลูกค้านะ ยังไม่ได้เก็บทำความสะอาด กว้างครับกว้างกว้างกว้าง เจ๋ง นี่ครับด้านล่างก็จะมีที่นั่งอย่างนี้ โอเคครับเดี๋ยว เราไปเจอกันกลางทะเลเลยแล้วกัน วันนี้ไปไหนครับสายจริง
นี่ ไปตกหมึกครับ
ตกหมึก ครึ่งคืนใช่ไหมครับ
สบายสบายครับวันนี้ตกหมึกอย่างเดียวฮะ
สบายไปกันเองครับดู
ใช่
นี่ โอเคเดี๋ยวถึงที่หมายแล้ว ผมจะถ่ายให้ชมอีกทีนะครับ
มันไม่น่าเลิกเลยพี่
มันไม่ต่อเนื่องนะตอนนี้ไม่ค่อยมีคน นี่ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ โอเคไปเลยไปต่อ <laughs>
เฮ้ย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 อย่าล้ำเส้นดิมาตกอะไรใกล้ๆผมไม่เอา
นี่พี่ต้องเปลี่ยนตัวนี้นะ เอาตัวนี้ใส่ เปลี่ยนเป็นตัวนี้ ตัวนี้มันตกชายฝั่งอย่างเดียวหรือว่าหมึกหอมลอยมาก็ ค่อยโยนใส่มัน ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อขึ้นคู่เลย เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวเกี่ยวตาเดี๋ยว นี่ขึ้นคู่เลย
ไม้
กล้วยดีพี่นะ
ใช่ครับ
ตกไหม เอาไหมมาถึงเรา
เวลาจะปล่อยอ่ะงอขึ้นแล้วเราจะหลุดเองเลย
มา
นี่ อู้ว้าว ตัวเล็กไปพี่ โดน
burn ไหมครับ
burn
แม่ง burn เลยอันนี้แม่ง burn เลย
burn หน่อย burn หน่อย
ขอ burn นี่หน่อยขอ burn นี่หน่อย
นี่แม่ง burn พี่ป๊อปอันนี้อร่อยนี่พี่ป๊อปกินหัวเลยดีกว่า
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ย
ใช่ไหม
หวานหวานจิ้มก่อนจิ้มก่อน
อ่ะเอาไงจิ้มก่อนอ่ะ
จิ้มก่อนจิ้มก่อน
นี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
จิ้มก่อนอร่อยอร่อย
นั่นแหละเข้าเลย
ผมก็กินเมื่อกี้
วับ
เป็นไง โอ้โหสุดจริงก็บอกแล้วมันหวาน
เดี๋ยวเลย
burn ที่ burn ที่ burn ที่
เห็นปะ
เอาไหน
burn ที่ burn burn อะไร
มันจะกรุบกรุบ
ตรงนี้ตรงนี้อะไรเนี่ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
แค่นี้พอแล้ว
ไม่ได้จริงไอ้เหี้ย ไม่ได้สัตว์
นี่อันเนี้ยยังไม่ burn ปั๊บติดปากเลย กินติดปากเลย มันจะโดนอ่ะจิ้ม จิ้มก่อน
ตัดเลยพี่
หน้าพี่เอ็กซ์เหมือนบอกมึงเอากูมาทำอะไรเนี่ย
ไปช้าๆโบไปช้าๆ โอ้อย่างฟิน โอ้ย ยกล้อมาเลยอ่ะ ไอเยโด
มันจะมีเส้นอยู่อ่ะ
เป็นไงครับ อร่อยไหมพี่มันจะหนึบหนึบปะหนึบหนึบ มันสดอ่ะ
บอกแล้วไอ้เหี้ย
หนึบหนึบหวานหวาน
ผมทำมันออกไปแล้วไงมันก็เลยออกไปเลย
เออพอกรุบกรุบพอแล้วตัดเลย หมดเลย จุ่มน้ำจิ้มก็ไม่ร้อนหรอก เป็นไง สุดยอดป่ะ
เฮ้ยเฮ้ย มันตายยังอ่ะ มาแล้ว เผากินได้เลยว่ะ ไอ้ที่เผาอยู่ไหนใส่
นี่มาอีกแล้ว
น้ำกระจาย
โบรับโทรศัพท์ชายหน่อย
เนี่ยตอนนี้กินได้เลยนะ
ใช่
นี่
ตัวตาม ไอ้หนูเร็วเร็วเอาโยมมา
อุ้ย เอาโยขึ้นมา เอาโยขึ้นมา
เนี่ยวางตรงนี้แหละวางมาเลยเออวางไปเลย
ค่อยๆวางไปวางลงไปดิวางลงไป
เออ
แล้วก็ตุกนิดนึง
เออนั่นแหละ
นั่นแหละ
กินยังเออ
คราวที่แล้วไม่เห็นเหรอฝาผลไหม้เลยอ่ะ
สวยครับ วยจบสวย
พี่ครับฝากกดหน่อยครับ
จับเลย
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 เอา
เฮ้ย
เว้ย ไม่เอาจับดิ
จับตรงหัวมันน่ะ
โอ้โหไตผมไม่ด่าไตนะ โอ้ยไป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 ลงไป
ใกล้ๆ
โวยวายด้วย อุ้ยควยหก
เดี๋ยว
โอ้ยควยหกไอ้อ้วน
ให้แม็กจับให้แม็กจับ
ไอ้อ้วนไปไอ้สัตว์
ถ่ายรูปแม็กจับถ่ายรูป
การล็อก
ไม่การมาจับถ่ายรูปแม็กแล้ว
ไม่กัดบ้าอะไรคอมมันไอ้คอมมือโอ้โหเป็นเลือดเลย
แม็กแม็ก
ใช่เหรอ
ตรงไหนใครพูดกับ
ให้แม็กจับมาให้แม็ก
ประเภทนี้ไม่กัดหรอกช้าช้า
แบมือแบมือ
เหี้ย
เอาเลยถ่าย
โอ้ยเหี้ยพอได้หมดแล้ว
พี่ขอโยนตัวเล็ก ฮะ
พี่ทำไมนี่ลูกบุ้ง
ห้าตัวแล้ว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  ไอ้อ้วนลงมา
มือพยายามเก่งไว้อย่าแกว่งอย่าแกว่ง พยายามเก่งไว้อย่าแกว่ง
เฮ้ยอย่าแต่ลงข้างในนี้นะแต่ลงข้างในนี้นะลงข้างในนี้นะ
เฮ้ยไม่ออก
ลงมาอยู่กับมึงนะ
ลงไปลงไป
ลงมาอยู่กับมึงนะเฮียลงมาอยู่กับมึงนะ
มาพี่ถ่ายเลย กล้วยนี่แหละ ยิงมียิง มาเดี๋ยวเผาให้ ได้ปะ ได้ป่ะโอ้ยได้สองตัวขึ้นสองตัวเลย กันเข้ามา ปึ๊บ ปึ๊บ ตัวยาวกว่าหวานแล้วนะ แย่ ต่อ กินคู่กินคู่ครับ
ไปนู่นแล้ว
อ้าว ตัวใหญ่เหรอ ไหนแล้ววะ ไปหาพี่แชมป์แล้ว ดู โอ้ย 3 2 1 โอ้ย
จ้า
สองตัวเลยเย้ย ไอ้เหี้ยกล้องสั่นกล้องสั่นกล้องสั่น เอ้ยกล้องสั่น เดี๋ยวเดี๋ยวรอด้วยเอ้ย เอาเยอะไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้ไงแต่ที่เขาถ่ายด้วย ปิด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 
นี่เป็นไงสวยอะ สวยอะ
ขอถ่ายด้วยขอ
ได้เลย ได้อีกแล้ว เป็นช่องไหลป่ะใช่ช่องไหล เยอะจัด
ฟิล เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโทรศัพท์กูจะร่วง นี่มาอีกแล้ว เฮ้ยพี่ตกไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเว้ย
เนี่ยผมเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้พี่เขาทำเลย
อ๋อโอเค
แล้วพ่อ ได้นะครับ ทำเลย
โอ้โน่นอีก
อะไรพี่
ยินดีจริง นี่ ว้าบ
เอาแม็กเอาแม็ก ดูเลย ดูเชฟกระทะรั่วมั่วกะหรี่ เชฟกระทะมั่วนัวกะหรี่
กูจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเปิด เดี๋ยวเราไปดูหลังเรือกันบ้างเขาทำอะไรกันอยู่ แวบๆไต่แชมป์กำลังโศกอะไรไม่รู้ แล้วเอ๋ โอ้ได้พอดีเลย เอ็ดแวบๆโอ้โหกินอีกแล้ว
ไป นี่ ไอ้ข้าวน้อย
หัวเลย
แต่ข้าวน้อย ไม่ได้หรอกแก เก็บแล้วใช่ไหม เก็บแล้วใช่ไหม
ต้องจิ้มเลย
นี่นี่นี่
เหรอ
ดูดหนวดดูดพริก หนวดพริกดูดพริกขึ้นมาด้วย
ตัวยาวคุ้ยเลย
โอ้หนักน้ำโอ้โห
ตัวมันยาวๆวะ ตัวยาวๆ
ก็ถือว่าเก่งนะครับน้อง
ตัวยาวๆ ได้ปะ เอ้า มาไงอะถือหนังติ๊กมาด้วยอะเอ้ยขวดนม ขวดนมด้วย
ๆเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวพี่ ฮะจะทำเลยเหรอ
เนี่ยมันอยู่นี่สองตัวเนี่ย
มาเดี๋ยวขอแฉะให้มา
เคยจะขึ้นแต่ว่าไม่ได้จอด
ตกหมึก
ต้องจอดแล้ว
สดๆกลางทะเล
พี่ป๊อป วันไดมันหายเจ็บยังวะลิเวอร์พูล
ใช่อย่างงี้
เอาห่างห่างก็ได้
เอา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  มาละ
แม็กเดินมาก่อนแม็กเดินมาแม็กเดินมาแม็ก บ้าป่ะพี่
ผมละ
ร้อนไหม ร้อน
อุ้ยไอช่อน พี่แชมป์พี่แชมป์
แชมป์แชมป์แชมป์
พี่แชมป์ พี่แชมป์
เรียกหน่อยเรียก
พี่แชมป์
แชมป์พี่แชมป์ เอาตาวิงเอา มาช้อนเลย บอกได้เดี๋ยวโดน
ตอนนี้ช้อนไม่ได้หรอกพี่
เอาพี่หลบนะครับตรงนี้ขอทางหน่อย ใช่ตัวนั้นเนี่ย
โอ้ย
ไม่ขึ้นมาขาวเมื่อกี้นึกว่าช่อนนี้
ลอยแล้ว โอ้ยสากเว้ย อุ้ย
เฮ้ยขา
อีเหี้ยดูตอนดูตัวดิ มาเลยไวร้าย ใหญ่อยู่เนี่ย 4 โลกว่า4
กิโลเนี่ยพี่4 โลกว่าใช่ไหม
โลน่าจะมี
ปากเลยปุ๊บแดกเลย
4 โลมีแน่ๆครับตัวนี้ นี่คือการหว่านแห ของไต่แชมป์นะครับ แตกไม่แตกครับ
แตก
แตก
น้ำไม้แชมป์แตก แตกตั้งแต่
ตอนนี้เรากำลังจะกลับกันแล้วครับก็หว่านแห
ไปอ่ะ
แต่ตกมีกินนะครับ
ไม่เห็นเลย
ถามว่าเพราะสาเหตุอะไรก็
น้ำไหล สี่ไม่
ถ้ากบกินนะตกจับนะ
ให้น้ำไม่ไหล
ดูเดือน มันมีเดือน
พระจันทร์ตกน้ำตอนนี้เดือนมันยังไม่ตกอ่ะพระจันทร์
มันหงายครับ
สว่าง
โอเค
ได้ก็เห็นก็ต้องตั้งแต่ตี 4อ่ะ
นู่นนู่นนู่นอะไรเข้ามา
วันนี้เลิกลาครับผม
สายันพี่สายัน
นู่นแหละขาวๆอ่ะ
พี่เป้าครับพี่เป้า
สายัน
อะไรคืออะไร
ปลาเป้าไงเฮีย
ปลาปลากระเป้าครับอ๋อ
ที่สายยัน
โอเค
โอ้แกะยากจะหวานเลย
วันนี้ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ นี่ครับหมึกที่ตกได้ครับ ค่อนข้างที่จะเยอะ
ไปแค่นี้ก็ถือว่าเยอะแล้ว เราหมดกันช่วงแรกก็
70-80 ตัวเนี่ย
ใช่เกือบ100นะพี่
เหรอ
รวมกินก็เป็นร้อยอ่ะ
เยอะแล้ว
จริงเหรอเกือบ100ตัวเลยเหรอ
โอ้กินก็20 กว่าตัวแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เยอะมากนะไม่น้อยเลยนะ
เหรอ
เอาเทจับเท เทเลย เทลง เอาเร็วปิดฝา
ต้องปิดฝา
เอาปิดฝา
ปิดฝาก่อนพี่ครับ
ฝาเลย
เอ้ย
เอา
เดี๋ยวเตะกรอบกันยิบหายเลยเว้ย
เอางามไส้แล้วงามไส้แล้วยิ่งกว่ากุ้งเงี้ย เอา หมดในนี้เหลือเยอะ เหลือ10 กว่าตัวพอแล้ว แบ่งกันกิน
น้ำขุ่นที่บ่ายแล้วนะในบ้านนะ นี่เป็นหมึกที่ได้นะครับ
เอามาพอละเดี๋ยวให้พวกนี้กิน
ได้
ขาล่วงขาล่วง
พี่ครับเอาน้ำอีกหน่อยดิ
ไปเลย ไปเลยไปเลย
ไปก่อน
อุ้ยมันจะเยอะเกินไปป่ะ
เหมือนไม่ได้จิ้มเลยอ่ะโอ้โห กลัวไงไม่รู้
อะไรมันจี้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 จิ้มเป็น
พี่แชมป์อย่า
จิ้มเป็นจิ๋มไงอ่ะ
กลัว ไงไม่รู้โอ้
อันนี้เข้าปากอันนี้เข้าปากด้วย
เอา มันจะได้ไม่เลี่ยน
เอาละ กินแต่ก้านไปเหรอไม่เอาก้านเหรอ
ไม่โง่เลยอ่ะ
เอาปิดคลิปให้หน่อยปิดคลิปให้หน่อย ปิดคลิปให้
โอกาสหน้าเจอกันใหม่
มึงปิดง่ายๆแค่นี้นะ
จบ
เอาดีดิ ฝากหน่อยดิ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่ะ ด้วยนะคะ
เอาขาด้วยเปล่า
ขิงก็ได้นะ
โอเคบ๊ายบาย